หรับท่านที่ไปทำสัญญาประนีประนอมยอมความนะคะในพวกคดีบัตรเครดิตสินเชื่อบัตรกดเงินสดนะคะหรือว่าเป็นหนี้อื่นก็ตามนะคะผิดสัญญาเช่าซื้อไฟแนนซ์ต่างๆนะคะ เมื่อ ในสัญญายอมเนี่ยค่ะในสัญญายอมอ่ะมันมี ข้อกฎหมายอยู่ที่มันเป็นภาษาที่หลายท่านอาจจะ ฟังแล้วอ่านแล้วไม่เข้าใจนะคะแล้วก็ตีความหมายผิดซึ่งมันมีผลให้ท่านอาจจะโดนยึดทรัพย์บังคับคดีได้นะคะซึ่งข้อความในสัญญาประนีประนอมยอมความเนี่ยค่ะ เขาจะบอกว่าคือเราไม่มีข้อต่อสู้นะคะอายุความมันยังไม่ขาดเมื่อเราไปยอมผ่อนชำระให้กับเขาเนี่ยส่วนใหญ่อะสัญญายอมก็คือการตกลงแล้วก็ยินยอมผ่อนในพวกคดีบัตรเครดิตสินเชื่อต่างๆนะคะ แล้วก็ พอ ขั้นต่ำเนี่ยเขาจะบอกว่าผ่อนชำระ งวดละเท่าไหร่เป็นรายเดือนทุกวันที่เท่าไหร่ของทุกเดือนนะคะทุกวันที่ นะคะแล้วก็เดือนละเท่าไหร่นะคะเดือนละกี่บาท แต่อันเนี้ยก็คือขั้นต่ำหมายความว่าอย่างน้อยอ่ะไม่น้อยกว่าที่เขากำหนดมาอาจจะ1ใบเทากับ1ใบม่วงนะคะหรือว่า2ใบเทาหรือว่า3 4 5 6 7 8ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของทางธนาคารขึ้นอยู่กับยอดที่เรา ต้องชำระให้กับเขานะคะ ก็ชำระกันเป็นรายเดือนนะคะส่วนใหญ่ก็คือเป็นรายเดือนแล้วเดือนละเท่าไหร่ก็เงื่อนไขที่ตกลงกันก็ชำระให้ตรงแต่เนี้ยก็คือขั้นต่ำหมายความว่า มากกว่านี้ได้มากกว่าตรงเนี้ยได้แต่ว่าต้องไม่น้อยกว่าตรงนี้แต่ นะคะทุกท่านอย่าชะล่าใจไปแล้วชำระคิดว่าขั้นต่ำแค่นี้ก็แค่นี้ไปนะเพราะว่าเขาบอกว่าต้องชำระให้เสร็จสิ้นภายในกี่งวดนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะประมาณขึ้นอยู่กับยอดหนี้อาจจะ1ปี2ปี3ปี4ปี12งวด48งวดหรือว่า60งวดก็ขึ้นอยู่กับหนี้ว่ามากน้อยแค่ไหนมันเข้าเงื่อนไขของทางธนาคารว่าให้ผ่อนได้จำนวนกี่งวดนะคะนี่ก็ขึ้นอยู่กับเขาเลยนะคะเราต่อรองได้ไหมส่วนใหญ่ก็เขาจะมีเงื่อนไขของเขาอยู่นะคะ แล้วก็ชำระให้ตรงทุกวันที่ที่เขากำหนดนะคะชำระให้ครบถ้วนภายใน48งวด60งวดนะคะนั่นหมายความว่า ท่านไม่ได้ชำระขั้นต่ำเนี่ยไปตลอด48งวด60งวดแต่ว่าในงวดสุดท้ายอะค่ะ ท่านต้องชำระให้ครบ นะคะท่านต้องชำระยอดหนี้ตามคำพิพากษาให้ครบถ้วนหมายความว่าอาจจะมียอดเยอะกว่าขั้นต่ำเนี่ย แล้วท่านก็ต้องปิดซึ่งมันจะไปหนักตอนท้าย เพราะฉะนั้นท่านต้องบริหารการเงินของท่านให้ดีนะคะ เฉลี่ยมาเลย ซึ่งขั้นต่ำเนี่ยเท่านี้ก็จริงแต่อาจจะจ่ายให้มากกว่านั้นไปก็ได้ เพราะว่าไม่งั้นถ้างวดสุดท้ายท่านไม่ไหวท่านก็ไปตายตอนจบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็บริหารการเงินแล้วก็ต้องเข้าใจให้เรียบให้ดีให้ถูกต้องว่าอันเนี้ยแค่ขั้นต่ำแต่ว่างวดสุดท้ายอ่ะมันเป็นงวดหนักไงคะเป็นจำนวนเยอะนะคะแล้วท่านต้องปิดบัญชีท่านต้องชำระให้ครบไม่งั้นก็เกิดสิทธิ์ในการยึดทรัพย์บังคับคดี เพราะฉะนั้นบริหารจัดการมีวินัยทางด้านการใช้จ่ายแล้วก็ผ่อนชำระตรงเนี้ยต้องเฉลี่ยให้มัน เราไปรอดนะคะไม่โดนยึดทรัพย์บังคับคดี แล้วก็ดอกเบี้ยนะคะดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะคิดจนกว่าจะชำระครบนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ เจ้าหนี้ของเรานะคะบางแบงก์ใจดีค่ะไม่คิดดอกเบี้ยระหว่างผ่อนนะคะบางแบงก์คิดจนกว่าจะชำระครบถ้วน หรือบางเจ้าหนี้ก็ ไม่คิดแต่ถ้าผิดนัดเนี่ยจะกลับไปคิดนะร้อยละ15นะก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของเขาเขาจะแจ้งให้นะคะเวลาเรา บอกว่าเราจะทำสัญญาประนีประนอมยอมความนะคะแล้วก็ระวังอันนี้การจ่ายนะคะพอทำสัญญายอมปุ๊บติดต่อไปยังเจ้าหนี้แล้วก็ขอหมายเลขบัญชีขอ หมายเลขบัญชีเพื่อที่จะโอนชำระตามคำพิพากษานะคะระวังอย่าผิดนัดอย่าคิดว่าวันเดียวไม่เป็นไรหรอกไม่ได้แม้แต่วันเดียวยังไม่ได้ถือว่าผิดนัดทันทีนะคะแล้วก็ยอดเนี่ยต้องให้ครบจะไม่ครบไม่ได้อันเนี้ยมันจะมีผลเป็นคำพิพากษาแล้วนะคะสัญญายอมเนี่ยมีผลเช่นเดียวกับคำพิพากษาเพราะฉะนั้น ชำระให้ถูกต้องชำระก่อนได้แต่ห้ามผิดนัดแม้แต่วันเดียวไม่ได้แล้วก็ต้องครบด้วยนะคะถ้าหากว่า ผิดนัดหรือว่าชำระไม่ครบถือว่าผิดนัดทั้งหมดนะคะท่านอ่านแล้วท่านต้องเข้าใจด้วยความหมายอะค่ะผิดนัดทั้งหมดไม่ใช่ผิดนัดแค่งวดนั้นผิดนัดทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะบังคับคดีได้ทันที นะคะมีบ้านยึดบ้านถ้าเป็นโฉนดนะคะ ทรัพย์สินมีเงินเดือนอายัดได้นะคะ พอผิดนัดแล้วเนี่ยยังไกล่เกลี่ยได้ไหมการไกล่เกลี่ยมันไกล่เกลี่ยได้นะคะแต่ขึ้นอยู่กับเขาแล้วคราวนี้ว่าเขาจะยอมหรือว่าไม่ยอมถ้าเจอเจ้าหนี้ใจดีก็อาจจะยอมแต่ถ้าหากว่าเจ้าหนี้ ใจร้ายก็ไม่ยอมนะคะเพราะฉะนั้นระวังตัวเองไว้อย่าให้ผิดนัดนะคะ แล้วก็ พอเราทำสัญญาประนีประนอมยอมความเนี่ย ก็ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นยอดตามที่เขาฟ้องเลยค่ะเพราะว่าเขาคำนวณดอกเบี้ยตามสัญญานะคะรวมดอกเบี้ยผิดนัดนับจนถึงวันฟ้องนะคะเพราะฉะนั้นก็เขาก็จะให้เราทำสัญญายอมตามนั้น ผ่อนชำระเป็นงวดงวดไปนะคะ24งวด18งวด60งวดขึ้นอยู่กับยอดหนี้มากน้อยแค่ไหนก็จะมีเงื่อนไขมีเกณฑ์ของทางเจ้าหนี้ของเขานะคะ แต่ว่าถ้าหากว่า ท่านมี ท่านมียอดปิดนะคะ มียอดปิดเนี่ยไม่ว่าท่านจะทำสัญญายอมไปแล้ว แล้ววันหนึ่งท่านสามารถที่จะมีสภาพคล่องทางการเงินนะคะ แล้วก็มียอดปิด โทรไปเลยค่ะ ถามเงื่อนไขของเขานะคะว่าถ้ามียอดปิดเนี่ยจะได้ลดได้ส่วนลดเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ 30% นะคะ แต่ขึ้นอยู่กับยอดหนี้ด้วยนะคะ ยอดหนี้ด้วยว่า มันจะมีเกณฑ์อยู่นะคะ ถ้ายอดหนี้ไม่ได้เยอะไม่ถึง100ใบเทาอันนี้ก็อาจจะ ก็ต้องสอบถามเขาอะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิน100ใบเทาเนี่ยเขาก็มีนโยบายนะคะว่ามีส่วนลดเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะได้ 30% นะคะ แล้วก็ หรือว่าบางแบงก์บางเจ้าหนี้ใจดีมากนะคะ บอกว่าลดดอกเบี้ยทั้งหมด อันนี้ขึ้นอยู่กับเขานะคะ แต่ต้องสอบถามเขาขึ้นอยู่กับเจ้าหนี้ของเราด้วยว่าเขา มีนโยบายยังไง มีเงื่อนไขยังไง แต่ส่วนใหญ่เขาชอบยอดปิดบัญชี แล้วก็ถ้าเรามียอดปิดเราก็จะได้ลดดอกเบี้ยนะคะ ถามเงื่อนไขได้ตลอดนะคะ ถ้าท่านยังชำระไม่เสร็จเนี่ยถามเงื่อนไขได้ตลอดเขาจะมี เงื่อนไขอยู่ว่าชำระมาแล้วเท่าไหร่ได้ลดส่วนลดเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ โทรไปสอบถามได้ถ้าเรามียอดปิดนะคะ แล้วก็ ในส่วนของการบังคับคดีนะคะ ถ้าหากว่ามีเงินเดือนไม่ถึง20ใบเทาเนี่ยมันจะอายัดไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิน20ใบเทาขึ้นไปเนี่ยอายัดได้ทั้งหมดส่วนที่เกิน20ใบเทานะคะ ถ้าเป็น OT เนี่ยได้ 30% โบนัส 50% นะคะ แม้ว่าเงินเดือนไม่ถึง20ใบเทาแต่มี OT กับโบนัสอันนี้ก็สามารถอายัดได้นะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้กันนะคะสำหรับหลายท่านที่ไปทำสัญญาประนีประนอมยอมความแล้วเราต้องเข้าใจความหมายในเนื้อหาสัญญาประนีประนอมยอมความแล้วก็ชำระให้ถูกต้องที่เป็นห่วงที่สุดอะคือเป็นห่วงงวดสุดท้ายตอนแรกๆอะถ้าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันขั้นต่ำนะคะแต่พองวดสุดท้ายเนี่ยมันจะไปแบกหนักตรงเนี้ยค่ะเดี๋ยวมันจะ ไม่ไหวตอนจบนะคะแล้วโดนยึดทรัพย์บังคับคดีเพราะฉะนั้นก็ มีวินัยแล้วก็เฉลี่ย เป็นรายเดือนเลยค่ะถ้าแนะนำนะคะก็เอายอดหนี้ทั้งหมดตั้งแล้วก็หารจำนวนงวดแล้วก็เฉลี่ยเป็นรายเดือนไปแล้วก็ผ่อนชำระให้ได้ตามนั้นนะคะเราจะได้ไม่ไปแบกหนักตอนท้ายเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วตอนท้ายอาจจะไม่ค่อยทันกันนะคะมันก็เป็นหลุมพรางหลุมใหญ่ที่อาจจะทำให้เราเสียบ้านเสียรถเสียทรัพย์สินได้นะคะก็ฝากไว้นะคะที่เป็นประโยชน์กับท่านอย่างแน่นอนนะคะ